สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า อันขากล่องมันสั่นจ้ะเอาเก้าอี้ซอยได้จ้ะเด้อ มากินเมียงจ้ะเมี่ยงปลาซาบะอันนี้ปลาใหญ่ พ่อใหญ่ไปกินแล้วนะย้อนจ้ะกินไปแน่จังหน่อยแต่ละอันนี้น้ำจิ้มนะจ้ะเด้อตามมีตามเกิดจ้ะบ่มีหลากผักซี่จ้ะจิ้มใส่ถั่วลิสง กระเทียมเฮานี่แหละจ้ะ คนๆมา เผ็ดอยู่เด้อจ้ะเด้อพริกเผ็ด เบิ่ง ผักสลัด มากินน้ำกันพี่น้อง หิวข้าวก็หิว กินน้ำพ่อใหญ่ไปแล้วล่ะสักพักแล้วจ้ะ ก็เลยคืออยากเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะในบ้านมันมืดจ้ะ ห่อเมี่ยงปลาพี่น้องเอ้ย ปลาไปตกมาแล้วพี่น้อง อันนี้ปลาตัวใหญ่เลยจ้ะ แซ่บคือกัน อันพ่อใหญ่เราก็กินไปจิ้มกับมะฮอ กินไปน้ำ แล้วบ่ะ จะสิไปใส่นะโอ๊ยจิมาเฮ็ดคลิปก่อนนะสันว่า <laughs> ในบ้านมันมืดพี่น้อง เพราะว่า อากาศบ่ดีเนาะจ้ะตอนนี้ 6:30เลยจ้ะเด้อนอร์เวย์เลยจ้ะบ้านเฮาก็จะ ประมาณเที่ยงคืนแล้วบ่จ้ะพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันหนาวก็หนาว แซ่บพี่น้องแซ่บ อันนี้เป็นปลาซาบะเลยจ้ะ ตรงนี้พ่อใหญ่รับปาดไปทอดจังสิแล้วบ่กิน จะกินมักจังสิ จิกกระดูกพี่น้องแซ่บ ผักก็ไม่แค่นี้จ้ะ นี่สลัดอันนี้แซ่บเลยจ้ะเด้อ แซ่บ จะถามมาอยู่นอร์เวย์แพงจ้ะ ต้นหนึ่ง39โคนพี่น้องอันนี้ติ๋มซื้อมาจากสวีเดนจ้ะ15โคนนี่แหละพี่น้องเอ้ยที่สวีเดนเนาะแต่บางมองกับแพงเลยจ้ะเด้อราคาบ่เท่ากันจ้ะ บางเมืองเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าประเทศสวีเดนเพิ่นเป็นประเทศใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ละเมืองกับ ราคาบ่เท่ากันเลยจ้ะเด้อ ไผอยู่เมืองใดของถูกของแพงเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ ติ๋มถือว่า โอเค15โคนพี่น้อง กินข้าวพร้อม มือล่างเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ ปลาอันนี้บ่มีก้างพี่น้อง ง่าย <coughs> ห่อเมี่ยงก็แซ่บคือกัน เพิ่นเอิ้นปลา ปลาที่ ตัวบักใหญ่คือกันนะจ๊ะ แต่นี่พ่อใหญ่ตกได้ ไปมือใหม่จ้ะ ได้ปลาซาบะสามตัวมื้อนั้นนะคะ จิมได้ปลาซาบะตัวหนึ่ง เดี๋ยวกับพ่อใหญ่ได้ปลาตัวนี้ล่ะ จิมก็เลยว่าปลาเมือว่าซั่น มันอากาศมันบ่ดีเนาะพี่น้อง หนาวก็หนาวแหม นี่ก็มาเฮ็ดกับข้าวนำเนาะพี่น้องเอ้ย <coughs> ครับ เบิ่งบรรยากาศ กินได้สุดเลย กินตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็เฮ็ดสามรสเลยจ้ะ แซ่บ บ่มีพริกสด ใส่พริกป่นเอา <laughs> โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย เนื้อปลานี่หวานหวานพี่น้อง ได้มาใหม่ๆ จะถามว่า กินน้ำถิ่มน้ำพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวเป็นคนที่ว่า บ่เสียดายเนาะจ้ะ แล้วเอาถิ่มนี่พี่น้อง ตรงท้องปลาเนี่ย แล้วปาดเอาแต่เนื้อมันแหม จะถามมา กินถิ่มบ่ว่าซั่น มาก็ยอมรับจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮากินบ่เบิดเนาะจ้ะ เฮากินบ่เบิด เฮากะเฮ็ดจั่งใดมันจั่งซี้นะจ้ะ เป็นอาหาร อาหารหยังนะ อาหารหมาป่า มีหมาป่าอยู่เด้อจ้ะ ตัวน้อยๆนะพี่น้อง บ่ได้ตัวใหญ่ดอกจ้ะ เป็นอาหารนกจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องเอ้ย กินนำกัน โอ้ย แซ่บพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวค่ำนี่ติ๋มกะจะขอหลังไมค์เด้อจ้ะ เดี๋ยวมันสิยาวไปจ้ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิรำคาญเนาะจ้ะเนาะ เมี่ยงปลาซาบะ แล้วก็ปลาดี ตัวบักใหญ่เด้ อัน ติ๋มว่า พ่อใหญ่ลาวว่า อัน เจ้าสิกินอยู่บ่ ก็เลยว่ากิน ก็เลยว่า <laughs> แล้วก็เลยแบ่งให้เนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ ติ๋มก็ขอ ฝากช่อง Tim channel สบายสไตล์ในเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติ๋มนำแน่จ้ะ จะตามมาติ๋มมา นอร์เวย์ ใช้ชีวิตจังไดใช้ชีวิตแบบนี้จ้ะ อยู่กับธรรมชาติพี่น้องจ้ะ ลงทะเลตกปลา เข้าป่าหาเห็ดเนาะพี่น้อง เฮ็ดจังไดให้มันมีความสุขเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่กับปัจจุบันอยู่กับอนาคต มันก็อยู่นำกันเบิดเนาะจ้ะเนาะว่า เขาเอิ้นจังไดอะ สู้กับอากาศนำจังซี่นะจ้ะพี่น้อง โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย ขอหลังไมค์จ้ะ ดีค่ะ อันนี้คือลูกอะไรนะ
Nektarin.
เนกตาลีน อันนี้อร่อยจ้ะ อุ้ยถูก ช่วงนี้ถูกมากเนกตาลีนเนี่ย
Som
อันนี้เป็นกล้วย เราใส่ลงไปนะคะ เห็นน้ำบ่
ไม่กล้วยนี่กล้วย
กล้วย กล้วย อันนี้
กล้วยครับ
เนกตาลีน เราจะกินของหวานนะคะ เยอะไปวะเนี่ย นี่ อันนี้บลูเบอร์รี่ไปตักมาจากป่า นี่ ของหวานจากของหวานมาเด้อ มากินวิตามินซี โอ้ยแม่จ๋าตก อ่ะ ขอ อันนี้คือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้คือลูก ภาษานอร์เวย์เอิ้นมดเตเด้อพี่น้องเอ้ย ว้าย ตกไปแล้ว ว้าย
มันช้อนใหญ่ครับ
มันช้อนใหญ่กว่าที่ใส่นะคะพี่น้องเบิ่ง
Moltebær.
มดตะไบ
Mullets. Mullets.
นี่พี่น้อง อันนี้เป็นเทให้ด้วย อันนี้เป็นครีม ว้าว พี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ว้าว วิตามิน ผลไม้ป่าบวกกล้วยบวก อันนี้ครีมจากครีม
เต็มแล้ว
นิดหน่อยมอครับ อันนี้เป็นของหวานนะคะ ปัดโธ่
ครับ
ย้อยจับจอง
วานิลลาซอส
วานิลลาซอส มาเด้อจ้า มากินนำกันกับติ๋มเด้อจ้าเด้อ อันนี้อาหารว่าง วิตามินซีล้วนๆ อันนี้ปีละครั้งเลยพี่น้องเอ้ย ลูกอันนี้นะคะ มดเตะ แล้วก็บลูเบอร์รี่ มามามาแซ่บๆ นำกันจ้ะ ฝากช่อง Tim channel สบายใจนำแน่เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติ๋มนำแน่ โอเคค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ